การ
อุบัติเหตุ
ใช่ค่ะอุบัติเหตุล่าสุดนะคะที่มีความคืบหน้านะคะ
ค่ะ
ของรถโดยสารค่ะที่ไปพุ่งชนตอม่อจนมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ 5 รายด้วยกัน แล้วก็ตอนนี้มีรายงานเสียชีวิตเพิ่มเติมนะคะที่โรงพยาบาลรวมแล้วเป็นผู้เสียชีวิต 8 รายเนี่ยแหละค่ะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยมีข้อมูลใหม่มีภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งนะคะที่เขาจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามของจุดเกิดเหตุเนี่ยบันทึกไว้ได้วินาทีที่เกิดเหตุอย่างชัดเจนนะคะเราไปดูจากคลิปนี้กันก่อนค่ะ
ค่ะ ชนเข้าไปเต็มแรงไม่มีเบรกเลย
เนี่ยแหละค่ะ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวแบบนี้ที่เราได้ยินเสียงเบรกตามหลังคือเป็นรถคันอื่นๆที่เขาใช้ถนนอยู่แถวนั้นนะก็ตกใจแล้วก็มีการเบรกกันดังเอียดเนี่ยค่ะแต่ว่าคันที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นนี่คือมาอย่างแรงมาอย่างตรงแบบนี้เลยนี่คือรถที่เขาจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามมีกล้องหน้ารถแล้วก็บันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้นะคะอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นฝั่งที่เป็นขาเข้ากรุงเทพนะคะบนถนนมิตรภาพค่ะรถทัวร์คันที่ไปชนตอม่อนี้เป็นรถทัวร์สายกรุงเทพที่มาจากร้อยเอ็ดนะคะเขามาจากบขส.สุวรรณภูมิที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุบริเวณดังกล่าวเนี่ยพุ่งชนเข้าไปผู้เสียชีวิตณตอนเกิดเหตุ 5 รายเลยคนที่ได้รับบาดเจ็บถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลและล่าสุดรายงานเสียชีวิตเพิ่มอีก 3 รายเมื่อวานนี้ 2 วันนี้อีก 1 นะคะรวมทั้งหมด 8 รายแล้วนะคะ ทางผู้อำนวยการป้องกันการบาดเจ็บกรมควบคุมโรคแพทย์หญิงสิริรัตน์สุวรรณฤทธิ์ท่านบอกว่าตอนนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดสระบุรีสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาประชุมร่วมกันค่ะเพื่อจะหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุลงพื้นที่ไปแล้วด้วยไปตรวจสอบนะคะรถทัวร์คันที่เกิดเหตุเขาเอาไปจอดไว้ที่อู่ใต้สะพานต่างระดับนะคะเนี่ยสภาพพังยับเยิน
โอ้โห เห็น เบาะคนที่เป็นผู้โดยสารอ่ะคือขยับขึ้นมาด้านหน้าเลยอะค่ะลักษณะนี่คือชนแรงจนเบาะมันเทไปด้านๆหมดเลยอะ
ใช่ค่ะก็พยานในที่เกิดเหตุเขาบอกว่าส่วนใหญ่คนบนรถก็หลับอยู่ด้วยนะคะนั่งรถทัวร์มาระยะทางไกลๆเนี่ยก็เลยทำให้พอตอนเกิดเหตุบางคนก็ถึงกับกระเด็นออกมาเลยนะคะเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบว่าสภาพยางรถเป็นยังไงดอกยางเนี่ยสมบูรณ์หรือเปล่าแล้วก็ตรวจสอบส่วนควบต่างๆองค์ประกอบต่างๆของรถนะคะจะได้หาจุดที่อาจจะเป็นสาเหตุให้เกิดอุบัติเหตุได้แต่ว่าเดี๋ยวรอนะคะการพิสูจน์จากกองพิสูจน์หลักฐานอีกครั้งหนึ่งทีนี้ทางฝั่งของนักวิชาการขนส่งชำนาญการพิเศษค่ะคุณสมพรสิทธิการณาก็เปิดเผยข้อมูลของรถคันนี้ด้วยว่าไปตรวจเรื่องของการต่อภาษีปรากฏว่าเขาตรวจสภาพรถก่อนต่อภาษีเมื่อ
ค่ะ
29 มีนาคม 2564 เพื่อจะต่อภาษีเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยภาษีรถจะสิ้นสุด 31 มีนาคมนี้ค่ะโดยในวันเกิดเหตุรถวิ่งออกมาจากต้นทางที่บขส.สุวรรณภูมิอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะก็ขับมาเรื่อยๆแล้วก็มาแวะตรงจุด checkpoint ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดนครราชสีมาพักแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็เดินทางออกมาอีกครั้งหนึ่งก่อนจะมาเกิดอุบัติเหตุที่เราเห็นเนี่ยค่ะโอ้โหทำไมอยู่ช่วงกลางวันแล้ว ตอนแรกคนบอกว่าเอ๊ะหลับในหรือเปล่า
เออใช่ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกันนะคะแต่อุบัติเหตุเกิดขึ้นช่วงเวลากลางวันแบบนี้เลยเรื่องของความเร็วจากการตรวจสอบถ้าดูจาก GPS เขาบอกว่ารถวิ่งมาประมาณ80กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นก็ไม่เกินกฎหมายกำหนด แต่ถ้าไปดูจากกล้องของทางหลวงนะคะช่วงกิโลเมตรที่17เป็นต้นมาเนี่ยจะพบว่ารถโดยสารวิ่งขวามาตลอดนะวิ่งขวาปกติต้องวิ่งเร็วไง
ค่ะ คือความเร็วถ้าเกิดว่าวิ่งเลนขวาน่าจะประมาณ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่กรณีนี้เหมือนคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าวิ่งช้าแช่ขวาหรือไม่
ค่ะอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งนะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้พอเกิดอุบัติเหตุแบบนี้แล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบเพิ่มเติมเพราะว่าอย่างหนึ่งยังไม่ได้คุยกับคนขับรถเพราะเมื่อวานคุยไปนิดเดียวเขาบาดเจ็บตอนที่จะให้ข้อมูลใช่ก็ต้องไปรักษาตัวก่อน
ปากฉีก ใช่ค่ะพู ดต่อไม่ได้
ใช่ค่ะขณะที่ในวันพรุ่งนี้ทางขนส่งจังหวัดเนี่ยก็จะทำหนังสือเรียกผู้ประกอบการบริษัทขนส่งนะคะแล้วก็บริษัทสหพันธ์101ทัวร์ที่เป็นเจ้าของรถคันนี้เนี่ยแหละค่ะมาชี้แจงข้อเท็จจริงคนขับยังคงรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลก็เดี๋ยวต้องว่ากันไปว่าจะมีความผิดอะไรบ้างในเรื่องของความประมาทก็อยู่ที่ผู้ขับขี่ถ้าเขาข่ายประมาทจะถูกปรับสูงสุด 5,000 บาทนะคะอันนี้คือเป็นการแจ้งข้อหาคนขับรถทัวร์เบื้องต้นก่อนขับรถประมาททำให้ทรัพย์สินราชการเสียหายแล้วก็ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะแล้วถ้าเกิดว่าขับรถเกิดอุบัติเหตุและมีผู้เสียชีวิตแบบนี้เนี่ยตัวคนขับก็จะต้องถูกพักใช้ใบอนุญาตเบื้องต้น 30-90 วันด้วยแต่ถ้าไปตรวจสอบแล้วพบว่ามีอุปกรณ์ของรถส่วนควบตัวรถที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุก็จะมีความผิดปรับสูงสุดที่ 50,000 บาทค่ะ
คันนี้จะวิ่งขวามาตลอดเลยค่ะจนมา ชนกับเสาไฟฟ้าแล้วก็ขึ้นบนชน barrier ค่ะ
เบื้องต้นเรารู้สาเหตุไหมครับหรือว่ายังไง
ค่ะ สาเหตุยังไม่ทราบค่ะยังไม่ทราบยังไม่ได้คุยกับคนขับรถค่ะ แล้วก็ยังไม่มั่นใจว่าใครเป็นคนขับรถที่แน่นอนนะตอนนี้ค่ะ
แล้วอย่างนี้ต้องมีการติดต่อไปทางฝั่งของเจ้าของรถให้เข้ามา
ก็ ใช่ค่ะใช่ค่ะขนส่งเดี๋ยวก็พรุ่งนี้ขนส่งจะทำหนังสือเรียก
ให้ข้อมูลไหมครับ
ผู้ประกอบการก็คือบริษัทขนส่งแล้วก็ บริษัทสหพันธ์101ทัวร์ซึ่งเป็นผู้เข้าร่วมกับบริษัทขนส่ง แล้วก็ ตอนนี้คนขับรถก็แอดมิดอยู่เนาะค่ะก็เบื้องต้นก็น่าจะให้ผู้ประกอบการมาชี้แจงข้อเท็จจริงค่ะ
ครับ